การออกแบบบ้านพักตากอากาศให้มีความเป็นส่วนตัว แต่ก็สามารถรับวิวได้ถึง 180 องศา ต้องบอกว่าบ้านพักตากอากาศริมทะเล มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่ไปพักผ่อน ดังนั้นการออกแบบบ้านพักตากอากาศต้องมีความเป็นส่วนตัว และก็ต้องสามารถพักผ่อนรับวิวและบรรยากาศได้ถึง 180 องศา อย่างเช่นบ้านหลังนี้ที่ออกแบบฟาสาดบ้าน ให้รู้สึกถึงความเป็น private ที่มองจากภายนอกไม่สามารถเห็นภายในได้ แต่เมื่อเข้าไปใช้ชีวิตภายในสามารถ take view ได้ถึง 180 องศา โดยการที่ยกชั้นบ้านพักอย่างเช่น ห้องทานข้าว ห้องอาบน้ำ ระเบียงต่างๆ รวมถึงห้องนั่งเล่น ไว้ take view ล้วนๆ แต่ก็มีฟาสาดที่ออกแบบเพื่อสร้างความเป็น private ไม่ให้เห็นไว้ชั้น 2 โดยคนมองจากภายนอกก็จะไม่รู้สึกถึงความการใช้งานของคนภายในบ้าน และคนภายในบ้านก็รู้สึกเป็นส่วนตัว และเมื่อเปิดฟาสาดหรือเปิดหน้าต่างริมระเบียง ก็สามารถรับวิวได้ถึง 180 องศาเพื่อ